แล้ววันนี้เนี่ยไปที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่วารินชำราบนะแล้วก็มีการพูดย้ำนะ ตารางนิ้วเดียวของประเทศไทยก็เสียไม่ได้
ค่ะ
ส่วนถ้าต้องตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตที่ส่งไปเนี่ยพร้อมหรือไม่ย้ำอีกทีหนึ่งบนเวทีเลยฮะ
พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ ถ้า มีความจำเป็นจะต้องปิดไฟ ปิดเน็ตปิดน้ำที่เราส่งไปให้ฝั่งนู้นขายไปให้ฝั่งนู้นถ้า ทางฝั่งความมั่นคงทหารแจ้งมาพร้อมปิดทันทีครับส่งคนมาเตรียมปิดแล้ว อยู่แนวชายแดนทางการไฟฟ้าการประปาเรื่องเน็ตก็กระทรวงดีก็มีมีความพร้อมของเขาเพราะนั้นเราเรา เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วแต่ทางที่ดีที่สุด อย่าให้มันมีอะไรที่มันรุนแรงไปกว่านี้เลยนะครับเราจะได้ทำมาหากินได้ความสงบสุขก็บังเกิดขึ้นเพราะยังไงมันก็อยู่กันนี้แต่ว่าที่แน่นอนก็คือแผ่นดินของเราตารางนิ้วเดียว ก็เสียไม่ได้ นั่นคือเป้าหมายที่แน่นอนเพราะเราเราเรามีเป้าหมายของเราอยู่แล้วไม่ใช่ลบไปแล้วมานั่งดูเอาเอา ตลับเมตรไปวัดว่าจะเอาแค่ไหนไม่ใช่เราขีดของเราไว้เรียบร้อยแล้ว และของเรานะคือความถูกต้องครับก็ขอให้พวกเราได้มีความมั่นใจ
ส่วนมทหนึ่งคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย วันก่อนซึ่งยืนยันนะว่าการปิดเปิดด่านของเราเป็นไปตามเวลาของเรา
ค่ะ
ถ้าฝั่งกัมพูชาอยากปรับก็ปรับ
ค่ะ
แต่ฝ่ายที่เสียประโยชน์ตอนนี้ฝั่งกัมพูชาเสียถ้าเขาอยากจะไม่เสียเขาก็ต้องปรับเองเราไม่ปรับ
ค่ะ
นะโดยประสานกับฝ่ายกองทัพในพื้นที่มหาดไทยพิทักษ์แนวหลัง
ค่ะ
นะทหารแนวหน้านะวันนี้รองนายกอนุทินนะให้สัมภาษณ์ จะรับมือยังไงกับมาตรการตอบโต้รวมไปถึงถ้าเขาปิดด่านอย่างวันนี้มีมาตรการปิดด่านชายแดนจันทบุรีให้ได้รับผลกระทบแล้วมทหนึ่งว่ายังไงฮะ
เขาออกมาตรการอะไรมาก็ต้องถือว่าก็เป็นเป็นเรื่องของเขาแต่มาตรการเหล่านี้ถามว่ามีอะไรที่เราเดือดร้อนไหมผมว่าไม่มีนะการไม่ใช้ไฟของเราการไม่ใช้เน็ตของเราเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะการไม่ดูหนังไทยผมว่าคนไทยก็ไม่เดือดร้อนการ ไม่ใช้ของไทย มันก็อาจจะทำให้เขาต้องซื้อของแพงเพิ่มมากขึ้นขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยเราก็ต้องยิ่งเร่งอุดหนุนในส่วนที่มัน ขาดไปตรงนี้ซื้อเราบริโภคเพิ่มขึ้นซื้อเพิ่มขึ้นเราก็ลดการบริโภคหรือว่าการใช้ของต่างประเทศหันมาช่วยกันใช้สินค้าในประเทศให้มากขึ้นตอนนี้มีโอท็อปจนถึงวันอาทิตย์นี้เหลืออีกตั้งสามวันเพื่อแสดงพลังแห่งความรักชาติ
<laughs> ขายของเลย
ขายของเลย
เออเออแต่ก็พูดดีนะ
พูดด
ก็เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาก็ทำได้
ี ไม่ดูละครไทย ไม่ใช้ไทยไฟ ไม่ใช้เน็ต ไม่ใช้ของไทย
เออ
ก็เรื่องของเขา
แล้วก็ปรับของเราไปช่วยอุดหนุนกัน
ใช่ อืม
นะเพราะเราต้องเอาประโยชน์ของประเทศไทยส่วนรวมไว้ก่อน
ค่ะ
นักข่าวก็ถามต่อเอาถ้ากัมพูชาไม่ซื้อไฟฟ้าจากไทยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะมีมาตรการเชิงรุกยังไงบ้างหรือไม่อ่ะ
ถ้าเขาไม่ซื้อเราก็ไม่ต้องปิดก็ดีแต่ถ้าทางฝ่ายความมั่นคงหรือทางทหารแจ้งมาเมื่อไหร่ว่าขอให้มีการตัดไฟในส่วนของกระทรวงมหาดไทยตอนนี้พร้อมแล้วครับพร้อมทันทีที่จะตัดดำเนินการทันทีตรงนี้ไม่เหมือนกับที่พม่ามันมีสัญญาระหว่างบริษัท เราขายให้กับบริษัทและบริษัทก็ไปขายต่อเพราะฉะนั้นการตัดมันต้องตัดหลายช่วงแต่ว่าตรงนี้ มันรัฐต่อรัฐมันมีข้อกำหนดว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์หรือว่าเราได้รับข้อสั่งการมาจากทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเราสามารถ หยุดการจ่ายไฟได้ทันทีคือถ้าเราบล็อกตรงสวิตช์บอร์ดมันก็ไปไปต่อไม่ได้ถ้าเขาไม่ซื้อเราก็ไม่
ก็พร้อมทุกอย่างขอเพียงสั่งมานะนักข่าวก็ถามให้กำลังใจคนไทยให้กำลังใจผู้นำประเทศไทยบ้างไหมให้กำลังใจนายกบ้างไหมนะรองนายกว่ายังไงฮะ
พร้อมเลย ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อยากให้กำลังใจให้กำลังใจมานานแล้วแล้วก็ให้กำลังใจคนไทยทุกคนโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน เขตที่มันมีชายแดนติดกันกับเพื่อนบ้าน มีตรงไหนที่เราไม่พร้อมอ่ะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงการปะทะได้การรบนี่มันเกิดความเสียหายมากที่สุดอยู่แล้วเพราะ ในฐานะที่เป็นรัฐบาลเราก็ต้องหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดแต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องมีความพร้อมเท่านั้นเองในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนี่แนวหลังนี่เราปิดสนิทขอให้เกิดความมั่นใจเลยว่าจะ ไม่มี อะไรที่จะทำให้เกิดความกังวลว่าพี่น้องประชาชนของเราจะได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ปะทะกัน
อืมเนี่ยก็พร้อม
ค่ะ
นะแล้วนักข่าวยังถามอีกนะว่า กัมพูชาเนี่ยเขาจะไม่ฉายละครไทยแล้ว นะแล้ว
เราต้อง
รองนายกเคยดูละครกัมพูชาบ้างไหม
แต่ว่าเราก็ไม่ยอม
นะ รองนายกว่ายังไงฮะ
เสียอย่าไปเพิ่มประเด็นแห่งความขัดแย้ง เราต้องลดประเด็นความขัดแย้งให้มากที่สุดแต่ว่าเราก็ไม่ยอมที่จะ เสียเปรียบ หรือว่าเสียอธิปไตยใดๆทั้งสิ้นเรื่องเสียอธิปไตยที่ผมว่าไม่ไม่มีอยู่ในหัวของ ของ ฝ่ายทหารหรือฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครอง แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะอย่าไปเพิ่มประเด็นแห่งความขัดแย้ง
คือนักข่าวเนี่ยถามว่าเคยดูบ้างไหมรองนายกบอกว่าไม่เคยดูเลย
ค่ะ
ตอนเด็กๆเคยดูเรื่องงูกิงกอง
กัมพูชาเหรอ
เคยดูเรื่องงูกิงกอง
<laughs>
รองนายกบอกเองนะ
เคยดูกินก่อน
นะแต่ว่าอย่าไปเพิ่มเรื่องความขัดแย้งเลยต้องลดความขัดแย้ง
ไม่ยอมเสียอธิปไตย
นะ วันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวันนี้พูดชัดเลยนะ เป็นวันแรกที่ถูกซักถามเรื่องเกี่ยวกับ ตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทย ที่กระแสข่าวหนาหูคุณทักษิณก็พูดว่ามหาดไทยมันต้องมาเพื่อไทยนะมันถึงจะขับเคลื่อนงานได้ราบรื่นนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นกระแสข่าวว่าโอ้โหภูมิใจไทยโดนดึงเอากลับมาแน่เลยมหาดไทย นักข่าววันนี้ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ คุณอนุทินยืนยันว่าจนถึงตอนนี้นายกยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณอะไรเรื่องการปรับครม.นะยืนยันอีกครั้งหนึ่งยังไม่มีเลยจนถึงนาทีนี้ลงพื้นที่ครม.ชายแดนไทยกัมพูชาก็ไปด้วยกัน ไปงาน กองทุนสตรีก็ไปแล้วไม่มีการพูดคุยอะไรเรื่องนี้เลย
อืม
วันนี้นักข่าวก็เลยถามย้ำฮะ มั่นใจไหม ว่าจะยังได้อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทย ต่อไป นะไปฟังคำตอบชัดๆจากมทหนึ่ง
มั่นใจครับ พร้อมครับ นี่นี่รบรบกับ ศัตรูก่อน อย่ามารบกันเอง ถ้าเราหันมารบกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง อืม
เฮ้ยวันนี้วันนี้ top form นะหลายหลายเรื่องแล้วนะ
หลายเรื่องอาจจะตอบอย่างมั่นใจนะคะ
เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะ
ใช่
ช่วงนี้กำลังอินกับเรื่องนี้ไง
อินใจ
อินกับการสู้เพื่อชาติไง
เอออย่ามารบกันเองถ้ารบ
แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังถ้ามาลบกันเอง
เออ เป็นไงล่ะ
แต่ตอนตอบสังเกตดูคนที่ยืนอยู่ข้างๆคุณสบิดา
คุณสบิดาเหรอ ค่ะ
นะ มั่นใจไหมจะยังได้นั่งรัฐมนตรีมหาดไทย มั่นใจ
อือหือ
นักข่าวถามหากไม่ได้จริงๆพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านไหม พร้อมครับคุณสบิดาเลิกคิ้วเลยนะอืมนี่
อืม
ตอบหนักแน่น นี่หัวหน้าพรรคฉัน
หนักแน่นนะวันนี้นะหนักแน่นเลย
โอ้โห รบกับศัตรูก่อนอย่าเพิ่งมารบกันเองถ้าเราหันมารบกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง วันนี้ Post Today Quote ฮะมั่นใจไม่ถูกปรับออกจากรัฐมนตรีมหาดไทยหากพ้นตำแหน่งพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
เออเอาส
คือนี่พูดชัดๆอย่างนี้ครั้งแรกเลยนะ
ิ ชัดเลยครั้งนี้
นะ แสดงว่าอะไรอ้าวต่อไปเป็นความเห็นผมนะ
ค่ะ
แสดงว่าค่อนข้างมั่นใจ
อืม
ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ การจะปรับ เก้าอี้มหาดไทยออกจากมือของภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วโดยที่ภูมิใจไทยไม่สมัครใจไม่ยอมนี่นะ
ค่ะ
ไม่มีทาง เพราะอะไรอาจจะประเมินจากสถานการณ์ต่างๆตอนนี้ภูมิใจไทยก็มั่นใจว่ามีเสียงสส
อือฮึ
เพิ่มมาแล้ว
อย่างน้อยก็หกอะ
ดีลมาแล้ว รอแค่วันวอเวลานอ
จีบมาแล้ว
ใช่ไหมแล้วยังมีซุ่มซ่อนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออที่ยังไม่เปิดหน้า
แล้วไหนจะมีแนวร่วม
อืม
สวสีน้ำเงิน
อา
ใช่ไหม่ซึ่งร่วมกันถูกสอบโดยกกต แล้ว ดี เอส ไอ อยู่ด้วย
เออดุลนอกสภาอีกอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
แล้วก็ ยังมี สถานการณ์อื่นนะที่พรรคเพื่อไทยต้องแบกรับ
ใช่มันรุมเร้าเยอะอ่ะ
อย่างวันนี้กรณีคุณทักษิณเนี่ยยังลูกผีลูกคน
จริง
นะแล้วอย่างกรณีเรื่องคดีอื่นๆที่ถูกร้องไปที่ปปชถูกร้องไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น
กฎหมายสำคัญคาสิโนอย่างเงี้ย
เออต้องหวังพึ่งเสียงในสภาไม่พอต้องเสียงในวุฒิสภาอีก
ใช่
นะเพราะฉะนั้นน่าจะมั่นใจว่า ไม่มีทางที่จะหักกับภูมิใจไทยถ้าแบบนี้นะ
ก็จริงก็จริงนะ
ถ้าประเมินนะ
ค่ะ
แต่ใครจะไปรู้ถ้าเฉพาะจำนวนสสนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีภูมิใจไทยยังเป็นรัฐบาลได้นะ
อาจจะปริ่มน้ำ
เพียงแต่ว่าผลที่ตามมาหลังจากนั้นการทำงานนะ
อือฮึ
มันจะราบรื่นหรือไม่เท่านั้นเนี่ย
ค่ะ